ฉันไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่เพจเขียนในเงา เริ่มมีคนแชร์มากขึ้นทุกวัน ไม่ใช่แค่คนแปลกหน้า แต่เริ่มมีชื่อที่ฉันรู้จักผ่านสายตาในห้องเรียน ใช่เพจนี้หรือเปล่าที่เขียนได้โคตรโดนเลย ฉันอ่านแล้วร้องไห้มันจริงเกินไป ใครเป็นเจ้าของเพจนี้วะ เก่งชิบ เสียงเหล่านี้ลอยเข้าหูฉันครั้งแล้วครั้งเล่า ฉันแกล้งทำเป็นไม่สนใจ แต่ในใจเต้นแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพื่อนในห้องที่ไม่เคยรู้ว่าฉันมีตัวตน เริ่มพูดถึงนักเขียนนิรนาม เริ่มคาดเดาว่าใครกันที่เขียนได้ลึกซึ้งขนาดนั้น และนั่นเอง คือครั้งแรกที่ฉันกลัวอีกครั้ง กลัวว่าถ้าทุกคนรู้ว่าเป็นฉัน พวกเขาจะหัวเราะเหมือนวันนั้นไหม ฉันไม่ใช่คนพูดเก่ง ฉันไม่เคยเป็นที่ยอมรับ และความทรงจำตอนที่ทั้งห้องหัวเราะใส่ฉันยังคงสดอยู่ในหัว แต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็ได้เห็นข้อความล่าสุดจากคนแปลกหน้าอีกคน วันนี้ฉันคิดจะจบชีวิตแต่เจอเพจของคุณพอดี ขอบคุณที่เขียนนะ แค่ประโยคนั้น ก็ทำให้มือของฉันสั่น แต่ไม่ใช่เพราะกลัวอีกแล้ว มันสั่นเพราะฉันรู้ว่า สิ่งที่ฉันเขียนไม่ใช่แค่ตัวตนของฉัน แต่มันกลายเป็นความหวังของใครบางคน วันนั้นเอง ฉันเดินผ่านเพื่อนที่เคยหัวเราะฉัน โดยที่ในใจไม่ได้โกรธไม่ได้โทษ แค่รู้ว่า ต่อให้โลกยังไม่เห็นฉันในแบบที่ควร ฉันก็ไม่จำเป็นต้องซ่อนตัวเองอีกแล้ว เพราะครั้งนี้ ฉันเลือกจะยืนอยู่ในแสง แม้จะเคยชินกับเงาก็ตาม